สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทุกท่านเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารในช่วงกลางคืน เข้ามาแล้ววันนี้ทุกคนคงจะได้รับฟังข่าวสารที่มี่อัพไปนะคะว่า ทางรุ้งในระหว่างการ present งาน ก็ปรากฏว่าโดนออกหมายจับนะคะ เพราะว่าศาลนั้นไม่อนุญาตให้รุ้งได้เลื่อนไปในช่วงบ่าย โดยศาลนั้น no สน no care ไม่ฟังถึงเหตุผล หรือที่มาของการขอเลื่อนไปในช่วงบ่าย ก็ออกหมายจับไปพร้อมกับของเพนกวินกับของไมค์ระยอง หลังจากนั้นประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ทางคุณรุ้งได้ออกมาโพสต์บอกว่า สวัสดีค่ะทุกคนรุ้งได้ประกันตัวแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยจากทุกคนเลยค่ะ ในวันศุกร์ที่ 13 กันยายน ณ เวลา 9 นาฬิกาจะเป็นการสืบพยาน ในนัดสุดท้ายของคดีมาตรา 112 ของศาลอยุธยา หากใครสะดวกสามารถมาพบกันได้นะคะ ต่อไปไปดูรายละเอียดที่ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ลงเอาไว้ ศาลอนุญาตให้ประกันตัวโดยทำสัญญาประกัน 1.5 แสนบาท แต่ให้วางเงินบางส่วนในจำนวน 50,000 บาท และให้ปรับนายประกันเดิม 500 บาท ในสัญญาประกันตัวศาลยังได้กำหนดเงื่อนไข 3 ข้อเช่นเดิม ห้ามเข้าร่วมชุมนุมการก่อความวุ่นวายต่อบ้านเมือง ห้ามทำกิจกรรมที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเสื่อมเสีย และห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยมูลเหตุที่ทำให้ถูกฟ้องมาตรา 112 ทั้ง 3 คนก็คือเพนกวิน ไมค์ระยองแล้วก็รุ้ง จะเป็นคำปราศัยที่ได้ปราศัยต่อหน้าประชาชนจำนวนมาก ที่มีการร่วมกันชุมนุมในบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังเก่า 1. พริษฐ์หรือว่าเพนกวินได้กล่าวปราศัยด้วยถ้อยคำที่ว่า สถาบันกษัตริย์ในตอนนี้กำลังมีปัญหาใครๆก็รู้ สถาบันกษัตริย์ถ้าเป็นคนกำลังเป็นโรคป่วยไข้อย่างเรื้อรัง ถ้าเป็นสิ่งของก็กำลังอยู่เกะกะขวางทาง กระบวนการประชาธิปไตยของประเทศ สถาบันกษัตริย์ในประเทศไทยปัจจุบันนี้มีอำนาจมากเกินไป จะเอาสถาบันกษัตริย์มาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ถึงเวลานี้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจริงๆแล้วหรือยัง เรียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมอนุบาล ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทรงเป็นประมุขย่อมหมายความว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ลอยตัวอยู่เหนือการเมือง ถามว่าไม่ยุ่งเกี่ยวจริงหรือไม่ สถาบันกษัตริย์เอาอำนาจอะไรมาเซ็นรับรองให้ทหารฉีกรัฐธรรมนูญได้ตั้ง10กว่ารอบ ปรากฏว่าเมื่อฝ่ายก่อการกบฏยังเติร์กได้ควบคุมตัวนายกหรือพลเอกเปรมเอาไว้แล้ว มีสายโทรศัพท์ปริศนาบอกว่านี่เราเองนะ ให้ปล่อยตัวนายกไป พอปล่อยตัวแล้วนายกก็ไปอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาสรุปว่าไม่มีใครเซ็นที่เกือบจะชนะอยู่แล้วที่ยึดกรุงเทพยึดตัวนายกแล้วเดียวกลายเป็นกบฏเพราะไม่มีใครเซ็นให้ ในเมื่อปีพ.ศ. 2524 คุณเลือกที่จะไม่เซ็นได้ แล้วทำไมในปีพ.ศ. 2557 คุณไม่รู้จักไม่เซ็นบ้าง ดังนั้นผมพูดมาขนาดนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วว่าสถาบันกษัตริย์และสถาบันรัฐประหารนั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ในทางกลับกันถ้ากษัตริย์เลือกที่จะเซ็นรัฐประหาร เลือกที่จะไม่ปกป้องประชาธิปไตย สถาบันกษัตริย์นั่นเองนี่แหละที่จะเป็นกบฏต่อประชาชน ที่ปัญหาในเรื่องสถาบันสูงสุดมันมีปัญหาเยอะจนขนาดที่เอามาให้ผมพูดในวันนี้ได้เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือคำปราศัยของคุณพริชชิวรักษ์หรือว่าคุณเพนกวินซึ่งถือได้ว่าเป็นจำเลยที่1ในคดีนี้ที่มีการปราศัยที่หน้าศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ 21 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการปราศัยที่ทำให้เป็นปัญหาในคดีนี้ในมาตรา 112 ของจำเลยที่ 2 หรือคุณไม้ระยองคุณภานุพงษ์จาดนอกได้กล่าวปราศัยด้วยถ้อยคำที่ว่า เหตุไฉนอันใดจึงเอาภาษีคนไทยไปอยู่ต่างประเทศที่เยอรมัน หากท่านได้ยินอยากจะบอกท่านว่า โปรดเสด็จกลับมาเถอะครับ เพื่อไม่ให้เปลืองภาษีประชาชน ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่ถ้าอยากมีสิทธิเหนือกว่านั้น ให้ไปอยู่เยอรมันนะครับพี่น้อง พวกเราสู้แบบพวกเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ทั้งหมดรวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย และสุดท้ายอยากจะฝากเสียงนี้จากประเทศไทยไปถึงเยอรมันว่าให้รีบกลับมาเพื่อทรงงานให้กับประชาชนคนไทยด้วย อย่างที่ท่านเคยตรัสเอาไว้ให้กับประชาชนคนไทยว่าเราจะบริหารประเทศให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข ฝากเสียงนี้ไป เราไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มล้าง เราไม่ได้มีเจตนาที่จะจาบจ้วง เรามีเจตนาดีที่จะอยู่ร่วมและอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ โดยที่พระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองโดยแท้จริง และอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดยกเลิกหมวดที่ 2 มาตราที่ 5 โปรดยกเลิกมาตรา 112 และยกเลิกมาตรา 113 เอาไว้ใช้กับพวกที่มันรัฐประหาร หรือเราเรียกว่าพวกกบฏ และอย่าให้พระมหากษัตริย์เซ็นให้ใครรัฐประหารอีกครั้งใดในประเทศนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือคำปราศัยของคุณไมค์ระยอง ต่อมาในจำเลยที่ 3 หรือรุ้งปนัสยาที่วันนี้โดนออกหมายจับ แต่สุดท้ายก็ได้รับการประกันตัว ไปดูคำปราศัยของคุณรุ้งนะคะ บอกว่า ทำไมพูดไม่ได้ในประเทศ พูดไม่ได้ทำไมพูดไม่ได้ในประเทศนี้ เราไม่สามารถพูดถึงสถาบันกษัตริย์ได้ ไม่สามารถเพราะเขาก่อความกลัวมากดทับเรามาโดยตลอด ประเทศเราโครงสร้างทางสังคมของประเทศเรา คนที่อยู่จุดสูงสุด นั่นก็คือสถาบันกษัตริย์ ในการที่เขาจะอยู่บนตำแหน่งนั้นได้ในโครงสร้างสูงสุดตรงนี้ได้ ถ้าเขาไม่ได้ความรัก เขาก็ต้องสร้างความกลัว ซึ่งในรัชสมัยนี้เราคิดว่าเขาไม่ได้สร้างความรักหรอกค่ะ เพราะเขาคงไม่มีใครรักแล้วใช่ไหมคะ จะเอาอะไรมาศรัทธาทำตัวแบบนี้ เป็นคนธรรมดาก็ไม่มีใครรักใช่ไหมคะ ทุกคนนั้นแล้วเขาเลยสร้างความกลัวขึ้นมากดทับเรา ว่าไม่นะ ห้ามพูดเรื่องเขา ห้ามพูดเรื่องไม่ดีถึงเรื่องเขา โทษที่ในตลาดหลวงใครเข้าไปก็รู้แล้วค่ะว่าทำเรื่องอะไรไว้บ้าง ทำไมเราต้องกราบเขาคะ สมัยก่อนจะมีคำสอนกันว่าราชวงศ์จะเป็นเทพ เทวดามาเกิด ความเคารพอย่างสูงนะ ถามใจตัวเองว่าคุณเป็นเทพ แล้วคุณทำตัวแบบเนี้ย คุณเป็นเทพได้เหรอคะ คุณจะนับตัวเองว่าเป็นเทพได้เหรอคะ หน้าดอ เกินไปไหม ทุกคนคะ ตั้งแต่วันที่ 10 ที่เราออกมาพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผย เบื้องต้นเรามีเจตนากันว่า โอเค แค่ให้คนได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สถาบันกษัตริย์ชุดนี้ไม่ได้เป็นที่น่าเคารพศรัทธา มันมีมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพราะวันที่ 10หรอกค่ะ เองควรเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชน แต่เขาไม่เคยเลยที่จะรับฟังเรา เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่แปลกที่ทำไมจะไม่เคารพ แล้วคนจะไม่ศรัทธา ก็ไม่แปลกเลย เพราะงั้นแล้วเนี่ย เขาถึงได้มี 10 ข้อเรียกร้อง ออกมา 10 ข้อเรียกร้องในวันที่ 10 สิงหาออกมา เพื่อเป็นข้อเสนอแนะว่า คุณควรจะแก้ไขตัวเอง ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะอยู่กับประชาชนไม่ได้ และถ้าคุณไม่ปรับตัวอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่รู้ ตอนเราจะขอเคลียร์ข้อเสนอ 10 ข้อ ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่นี่ และทุกคนสามารถใช้ข้อเรียกร้องกับทุกม็อบได้เลยนะคะ เราไม่ห่วง คำว่าห่วงไม่แน่ใจว่าเป็นคำว่าห่วงหรือเปล่า แต่ว่าเราอ่านจากเอกสารหรือว่าเราอ่านจากบทความของทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เขาใช้คำว่าเราไม่ห่วง แต่จริงๆคิดว่าน่าจะเป็นเราไม่หวงมากกว่านะคะ อันนี้หมายเหตุไว้นิดนึง เราอยากให้ 10 ข้อเรียกร้องนี้เป็นจริงให้ได้ด้วยเหตุเดียวก็คือทำให้สถาบันกษัตริย์สามารถอยู่ร่วมกับสังคมไทยได้ 1. ยกเลิกมาตรา 5 แห่งรัฐธรรมนูญที่ว่าผู้ใดจะกล่าวฟ้องร้องกษัตริย์ไม่ได้ และเพิ่มบทบัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎร สามารถพิจารณาความผิดของกษัตริย์ได้เช่นเดียวกันกับที่เคยบัญญัติเอาไว้ ในรัฐธรรมนูญคณะราษฎร 2. ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 3. ยกเลิกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในปีพ.ศ. 2561 และแบ่งทรัพย์สินแยกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงการคลัง และทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่เป็นของส่วนตัวของกษัตริย์อย่างชัดเจน 4. ปรับลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้สถาบันกษัตริย์ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจ 5. ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์ ส่วนงานที่มีหน้าที่ชัดเจน เช่น ส่วนบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ให้ย้ายไปสังกัดหน่วยงานอื่น และหน่วยงานที่ไม่มีความจำเป็น เช่น คณะองคมนตรีนั้นให้ยกเลิกเสีย 6. ยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมด เพื่อกำกับให้การเงินของสถาบันกษัตริย์นั้นอยู่ภายใต้การตรวจสอบทั้งหมด 7. ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ 8. ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และการให้การศึกษาที่เชิดชูสถาบันกษัตริย์แต่เพียงด้านเดียวของหน่วยงานทั้งหมด 9. สืบหาความจริงเกี่ยวกับการสังหาร เช่น จุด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  ราษฎรที่วิพากษ์วิจารณ์ หรือมีความเกี่ยวข้องใดๆกับสถาบันพระมหากษัตริย์ 10. ห้ามมิให้ลงพระปรมาภิไธยรับรองการรัฐประหารครั้งใดอีก ทุกท่านคะ ข้อเรียกร้องนี้มันไม่มีทางเป็นจริงได้ ถ้าพวกเราทุกคนไม่ร่วมมือกัน ร่วมกันแสดงออก ไม่ร่วมกันแสดงความคิดเห็น มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะงั้นเราอยากขอมอบความกล้าให้ทุกคน ให้น้องๆทุกคน ให้พี่ๆประชาชนทุกคน ในการพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างเปิดเผย ไม่มีอะไรต้องกลัวค่ะทุกคน ความกลัวที่เขาสร้างมันมาเป็นสิ่งหลอกลวง ที่เขาหลอกให้เรากลัว เขาจะได้ไม่ตกลงจากอำนาจ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เรามาแสดงออก เรามาพูด เรามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์กันเถอะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือข้อความปราศัย รวมทั้ง 10 ข้อเรียกร้อง ที่รุ้งได้ประกาศในม็อบอยุธยาจะไม่ทนอีกต่อไป ในวันที่ 21 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 และนำมาซึ่งการถูกดำเนินคดีในมาตรา 112 โดยอัยการมองเห็นว่าการกระทำของทั้ง 3 คน ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือว่าการแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นการกระทำทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หรือว่าวิธีอื่นใดอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อการแสดงความคิดเห็น หรือติชมโดยสุจริต โดยมีเจตนาบิดเบือนเพื่อใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ และบิดเบือนเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2560 และเป็นการทำให้พระมหากษัตริย์นั้นเสื่อมเสีย พระเกียรติยศถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชัง อันเป็นการปลุกปั่นยุยงส่งเสริมประชาชน เพื่อให้เกิดความปั่นป่วน หรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน เมื่อประชาชนได้รับข้อความคำปราศัยดังกล่าวข้างต้นแล้ว ก็จะก่อให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และต่อสถาบันอันจะก่อให้เกิดความแตกแยก ความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร และทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธา เคารพสักการะอันเป็นความผิดต่อพระมหากษัตริย์ เป็นเหตุให้ประชาชนที่ได้รับฟังคำปราศัยดังกล่าว ได้มีการแสดงความคิดเห็นร่วมกันกับจำเลยทั้งสามด้วยการตะโกนตอบโต้ โห่ร้อง ปรบมือสนับสนุนอันเป็นการทำให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน อัยการจึงสั่งฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 และใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการเปิดคำฟ้องมาตรา 112 116 ปราศัยถึงบทบาทสถาบันกษัตริย์กับการเมือง พร้อมด้วย 10 ข้อเรียกร้องในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่อย่างไรก็ดีหลังจากที่คุณรุ้งได้รับการประกันตัวไป ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งในการสืบพยานในวันที่ 13 กันยายน เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ